นะบำรุงสุขภาพนะ
ครับ
แล้วอันนี้ก็นายอำเภอไปให้ที่บ้านเลยนะ
ครับวันเดือน
อันนี้ฝากไว้ที่นี่อันนี้ของ Honda เขาฝากมา
ครับ
แล้วก็สตางค์รับนี่
ขอบคุณครับ
ครับ ใช่มีอะไรก็ช่วยดูกัน ที่บ้านใช่ไหมท่านนายอำเภอ
อยู่ข้างวัดป่ากิวครับ
เอาของไปให้ที่บ้านได้เป็นอาเหรอ
เดี๋ยวผมนำทางไปที่บ้าน
เป็นอาเหรอ
ครับ
อาครับอาครับ
อาก็คือน้องพ่อ
นะครับ
แล้วพ่อเขาไปไหน
พ่อเสียชีวิตแล้วดูแลปู่ย่าครับ
ตายหมด ไปไหนมาก็ได้ อาจจะ
เดือนเท่าไหร่
ผู้สูงอายุ
500ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ค่าคนป่วย
ได้ 5,000
เริ่มมีอะไรนะพาม
อามังอามังปามัง
อืม
ช่วยกัน
อ่า
ช่วยกัน
อ่า
คุณอาคุณป้าให้
มี
อันเดียวครับ
แขนยกไม่ได้ข้างหนึ่ง
ทางซ้ายครับ
อืม ก็ต้องกายภาพบำบัด อ๋อ
29
9 ธันวา เพิ่งเป็น
แต่กลับมานี่เมื่อวันที่3 ธันวาคม
ปอดซ้าย
พ่วงข้าง
แล้วก็
ท่านกำลังทำยาให้ท่านอยู่เลย
เรา ทาง พัฒนาสังคมก็ว่ามาช่วยเราไปไหนได้ ก็มาดูให้ต่อเนื่องหน่อยที่ว่าที่นี่อย่างนี้นะอายุแบบเนี้ย
คนพิการมีสองประเภท
ให้ปู่ย่าเขาอายุเท่าไหร่แล้วจะไปไหวมาบริการถึงบ้านเลยไหม นะ
ครับ
ให้เป็นคนพิการก็ได้ครับมีสอง
บริการ
ก็ตอนนี้เราก็ประเมินเรื่องความพร้อมก่อนเตรียมความพร้อมค่ะ
อ๋อ กี่วันนะฮะอันนี้เกิดอุบัติเหตุก็เลยปู่ย่าก็ต้องมาเลี้ยง แล้วก็ได้ ญาติพี่น้องดูแลก็ลำบากอยู่ ช่วยเหลือกันไป
ไป
ครับ
ขอบคุณนะนี่ไหว้ได้นี่ยกมือไหว้ได้เร็วไหว้เร็วไหว้ผู้ว่า
โอเค
ได้ได้
ไม่
ได้
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะที่ผู้ว่ามาเยี่ยม
ครับดีใจครับ
ฮะ
ดีใจครับ
เอาอย่าท้อนะ
ครับ
สู้ ถึงเวลาเคาะเราก็เคาะแต่ว่าเดี๋ยวมันดีมันก็หาย
ครับครับ
พยายามนั่น บำบัด